จะเด็ดดอกตูมหรือดอกบานจะเด็ดใส่พานหรือว่าใส่แจกันดีน่าเอเอายังไงดี สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับสิริกุลอัฏฐปัญญาพลค่ะพายเรือนะคะมาเก็บดอกบัวก็มีทั้งดอกบัวตูมบัวบานสวยงามเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วคลองสายนี้นะคะก็เป็นคลองแห่งความทรงจำของเกดซะด้วยตอนเด็กๆเนี่ยค่ะมาว่ายน้ำเป็นประจำเลยค่ะจะท่ากบท่ากันเชียงฟรีสไตล์ท่าผีเสื้อว่ายมาหมดแล้วนะคะไม่มีอะไรน่ากลัวเลยแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ที่ราชบุรียังไงล่ะคะโอ้โหจระเข้เนี่ยออกมาหลุดออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะยังไงเนี่ยก็เอาใจช่วยพี่ๆให้จับกันได้หมดเร็วๆค่ะแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังกันเลยนั่นก็คือเรื่องฝนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะแม้ว่าพายุมูจิแกจะอ่อนกำลังลงไปและไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะแต่ว่าบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีร่องฝนพาดผ่านทำให้พื้นที่ดังกล่าวนะคะรวมทั้งภาคตะวันออกจะมีฝนหนาแน่นและมีฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์ด้วยค่ะโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ขอให้พี่น้องในพื้นที่เสี่ยงนั้นระวังอันตรายกันจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมกันไว้ด้วยนะคะส่วนวันพรุ่งนี้ยังมีฝนตกมากเกือบทุกภาคเลยแหละค่ะเริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะมีฝนได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักได้หลายจังหวัดภาคกลางก็มีฝนได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักที่นครสวรรค์ชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีและสุพรรณบุรีส่วนภาคตะวันออกค่ะมีฝนเกือบทั่วไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักในนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีตราดจุดที่มีฝนคลื่นสูงสองเมตรภาคใต้นะคะทั้งสองฝั่งมีฝนกระจาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จุดที่มีฝนอ่าวไทยมีคลื่นสูงสองเมตรส่วนทะเลอันดามันก็มีคลื่น หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีฝนเกือบทั่วไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งค่ะ โหยหลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องกันมาหลายวันเนี่ยนะคะก็ทำให้มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่ด้วยค่ะอย่างเช่นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะน้ำป่าจากเทือกเขาแม่วงก็หลากเข้าท่วมพื้นที่เพาะปลูกในตำบลศาลเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาวและหมู่บ้านในตำบลปางสวรรค์อำเภอชุมตาบงไร่มันสำปะหลังและนาข้าวนับพันไร่เนี่ยก็จมอยู่ใต้น้ำกระแสน้ำยังกัดเซาะทางเข้าออกหมู่บ้านขาดหลายแห่งด้วยค่ะส่วนที่จันทบุรีนะคะน้ำป่าจากเทือกเขาสะบาบก็ไหลลงน้ำตกคลองนารายหลากเข้าท่วมบ้านเรือนโรงเรียนและสวนผลไม้เสียหายกว่า หนึ่งร้อย ไร่เลยค่ะและปิดท้ายนะคะไปชมคลิปรายงานสภาพอากาศจากน้องๆชุมชนนาโพที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ไม่มีไม่มีข้าวสุกหันมาเปิดกระปุก ไม่มี ไม่มีข้าวสารมาจนจอจนจอหนาวนานฝนตกทั้งวันโอ้ย ทนาเออเออ
โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะแหมน้องๆเนี่ยดูสิคะแม้ว่าจะยังน้ำท่วมแต่ก็ยังยิ้มกันได้เลยนะคะนี่แหละค่ะความสวยงามที่รายล้อมหาที่ไหนกันไม่ได้นอกจากเมืองไทยบ้านของเรานั่นเองนะคะเนี่ยค่ะแล้วพอฤดูฝนหมดไปความหนาวก็เริ่มเข้ามาเยือนแล้วเกดเนี่ยก็อยากจะได้ใครมาข้างเคียงกายด้วยนะคะอุ้ยโรแมนติกจังเลยอุ้ยไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะต้องสำรวมนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องขอตัวไปเก็บดอกบัวมาถวายพระก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อุ้ยนั่นใช่พี่จระเข้ใช่ไหมคะตกใจจังเลยค่ะแต่ว่าต้องสำรวมนะคะอืมพี่คะพี่คะถ้าอย่างนั้นนะคะใครที่กำลังตามหาจระเข้อยู่เนี่ยนะคะมาแวะดูแถวนี้ดีกว่านะคะเออถ้ายังไงเนี่ยนะคะเกดเองเนี่ยคงไม่เก็บแล้วล่ะค่ะดอกบงดอกบัวปล่อยฉันไปดีกว่านะคะอืมปล่อยเถอะนะคะอย่ามาเที่ยวเล่นแถวนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ อืมพี่คะแหมตกใจนะคะแต่ว่า